ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 1 มิถุนายนโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ครับผม แบ่งปันแนวทาง10ล่าง แบ่งปันแนวทาง10ล่าง ก็แบ่งปันจากฝั่งซ้ายไปขวา8ตัว690 81357 690 81357 8ตัว อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน8ตัวให้พิจารณาอีกแล้ว ต่อไปครับผม ใบนี้ความทรงจำ แบ่งปันแนวทางบนล่าง 93 94 96 03 04 06 23 24 26 ก็แบ่งปัน9คู่ แบ่งปัน9คู่ให้พิจารณาท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ XJ 10 หน่วยล่าง แบ่งปัน2แบ่งปัน5แบ่งปัน2แบ่งปัน5แบ่งปัน2ตัว อดีตที่แล้ว47ผ่าน7 47ผ่าน7แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน2 5ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมขุนพี่พรหลักหน่วย ขุนพี่พรหลักหน่วยโบน4ตัว1567 1567นะท่านผู้ชม แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณาอีกแล้วนะ หน่วยบน4ตัวท่านผู้ชมก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ เสธคมเต็มล่าง แบ่งปันเต็ม2เบ่งปันเต็ม4เต็ม2เต็ม4ก็แบ่งปัน2ตัว2เต็ม ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับดับหน่วยล่าง ดับหน่วยล่าง เจตาเบ่งปันดับหนึ่ง เบ่งปันดับหนึ่งตัวเดียวนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับหนึ่งตัวเดียวให้ พิจารณา ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืม เป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ใบนี้ครับผม Pimmy แนวทางดับบน เบ่งปันดับสองนะเบ่งปันดับสอง เบ่งปันดับตัวเดียวสองดับสองตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากเลย ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางวันชัย10หน่วยล่าง วันชัย10หน่วยล่าง984 984จับคู่94 84 98 94 84 98นะท่านผู้ชม ขอบคุณมากครับ ข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้2ตัวบน ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะสรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่าน09 309ผ่าน0ผ่าน9ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปันอีกแล้วนะ014569สาริกาโทษที มิกหน่วยสาริกานะ014569เบ่งปัน6ตัว เบ่งปัน6ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ เอกนา ก็แบ่งปันเดี๋ยวทันที่แล้ว9กับ0 9กับ0ผ่าน9ก็ผ่าน0ก็ผ่าน9ก็ผ่าน0ก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปัน6กับ7แบ่งปัน6แล้วก็7นะ ก็แบ่งปัน2ตัว แบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา6กับ7ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง วิ่ง2ตัวนะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ01จับชุด900 901 2ตัว00 01 09ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไป ครับผมใบนี้10ล่าง10ล่างแบบ9ตัวจากฝั่งซ้ายไปขวา9ตัว9258 47603ดับ1ตัวเดียวเนาะดับ1ตัวเดียวนะ ก็เป็นแนวทาง10ล่าง9ตัวดับตัวเดียว ใบนี้ครับผมชวโรจน์ครบ110หน่วย อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับผมเบ่งปันอีกแล้ว901 2 3 4 5 6 9 0 1 2 3 4 5 6 ขาด 7 แล้วก็ 8 ขาด 7 แล้วก็ 8 นะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้หลักร้อยมณีราศีกรกฎ หลักร้อยแบบ 5 ตัวจากฝั่งขวาไปซ้าย 6 4 5 9 3 6 4 5 9 3 อดีตก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน 93546 นะ ต่อไปครับผมใบนี้คู่ 2 ตัวบนท่านผู้ชม 2 สูตรจับคู่ 2 ตัวบน 9009 88 แนวทางใหม่นี้ครับสูตร804 กับ 190 จับคู่ 98 90 94 18 10 14 08 00 ตามโดย 04 ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็แนวทางดับ10บนสุดที่ 1 เบ่งปัน ดับ 3 เบ่งปันดับ 3 ตัวเดียวครับท่านผู้ชม เบ่งปันดับตัวเดียว 3 ดับ 3 ตัวเดียวให้พิจารณา ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม